มายืนอยู่บนเวทีเนี้ยปกติแล้วทุกปีพิมก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่มาเดินเล่นเยาวราชปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งเท่านั้นเองที่จะได้
ค่ะ จริง ใช่ค่ะ
ปิดถนนนะคะ มีของกินขายเยอะแยะขนาดนี้นะ เราจะได้มาเจอครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน
ใช่แล้ว แล้วโดยเฉพาะคอนเสิร์ตเนี่ยนะถือว่าเป็นไฮไลท์ทุกปีเลยอย่างวันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออเห็นไหมค่ะว่าแบบว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคนพิเศษของ
ใช่ไหม
พิเศษของใครนะ
บางคนเขามาด้วยใช่ไหม
เออใครอ่ะ
ใครนะคะใครขึ้นต่อซาซ่านะคะ ว้าใครอ่ะ
โอ้ ว้าว ใครไม่รู้แต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเรานะคะซาซ่าไม่ได้มาเจอทุกคนนาน
นี่ นี่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มาเจอทุกคนนานมีเพลงเก่าๆมาฝากกันหวังว่าน่าจะจำกันได้เนาะไปช่วยกันร้องดีกว่าค่ะ
เออ
เพลงอะไรอ่ะจำได้ไหมคะ
น้องๆที่นั่งข้างหน้าเกิดไม่ทันแน่นอน โบกมือได้นะคะ จะเจอใคร ไม่เคยจะสับสน ว่าคนที่คบเป็นเพื่อนกัน ก็มีแค่เธอ คบกันไม่ทันจะกี่วัน ฉันก็เริ่มมีปัญหา แค่เธอหันไปมองยิ้มให้ใครตรง ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอตลอดใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น
จะไม่ร้ายครับ
นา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  รู้ไหมทุกครั้งตอนที่เธอมองสบตา เธอรู้ไหมฉันคอยจะเปิดใจ มีคำคำหนึ่งในสายตาที่ส่งไป ให้เธอได้อ่านอยู่ทุกวัน ทุกที่ที่เธอไป ก็คอยไปเฝ้ารอ ทุกครั้งเธอเดินผ่าน ก็คงเห็น ฉันรู้ที่ฉันทำบอกเธอได้ชัดเจน แต่ดูเธอทำเป็นไม่รู้ เข้าใจใช่ไหมที่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้บ้างว่าเธอคิดยังไง เข้าใจบ้างไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ
ข้างหลังสบายดีไหนโบกไม้โบกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าสบายดีนะคะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
เข้าใจใช่ไหมที่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้บ้างว่าเธอคิดยังไง เข้าใจบ้างไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ เข้าใจบ้างไหมว่าฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใคร ที่รักเธอ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวได้ช่วยกันร้องบ้างนะ
เธอมาถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉัน เลือกได้ไหมที่เธอไป มีใครคนอยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้ละเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย
งั้นก็ได้ รอน้องส่ง
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้ละเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย
ขอบคุณมากค่ะ โอ้โหครูแก้วร้องเพลงนี้เพราะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
15 ปี 16 ปีผ่านไปมันก็ยังเพราะอยู่นะสำหรับเรา
ใช่ค่ะ เป็นเพลงคลาส
มันยังเป็นเพลงที่ทุกคนยังจำได้อยู่นะคะ
คลาสสิกเลยเหรอจ๊ะ
คะ
เออใช่จำได้นะ หลายคนค่อนข้างจะจำ
ใช่ฝั่งนี้ก็ร้อง
ค่อนข้างร้อง
ได้ร้องช่วย
ฝั่งนี้ก็ร้อง
กันได้
กันร้องใช่ค่ะ
ได้
ค่ะเอา
เป็นยังไงกันบ้างคะ
พร้อมเต้นต่อยัง
ร้อนไหม เออเต้นกันต่อได้ยัง
ฮะเต้นกันต่อไหมคะ?